E-Matrix ตอนนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดตัวแรกเลย ที่ใช้หลักการของ fractional RF หรือการใช้คลื่นความถี่วิทยุมาใช้ในการทำการรักษานั่นเองนะคะ อย่างที่คุณเป้บอกไปตอนแรก ตัวนี้ตอบโจทย์ปัญหาเรื่องหลุมสิวริ้วรอยต่างๆ รูขุมขน ความเรียบเนียนของผิว
โอ้โห
ได้ดีมากๆ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนั้นริ้วรอยได้ด้วยเหรอ
ริ้วรอยได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
ได้ไหมคะพี่หมอ
ได้ได้ได้เพราะว่าหลักการคือตัวเนี้ยมันไปกระตุ้นการสร้างอีลาสตินคอลลาเจนไง
ค่ะ
ดังนั้นริ้วรอยก็เกิดจากเนื้อเยื่อของอีลาสตินคอลลาเจนมันน้อยลง
อืม
นะคลื่น RF เนี่ยสมัยก่อนเราเอามาใช้เนี่ยไม่มีการเจาะรูผิวด้วยนะมันจะส่งผ่านคลื่นหลายคนอาจจะคุ้นเคยเขาใช้ยกกระชับหน้า
อืม
ค่ะ
คลื่นมันจะลงทะลุไปเลยถึงชั้นล่างแล้วก็ก่อให้เกิดความร้อนแล้วก็ยกกระชับขึ้นนะเทคโนโลยีเนี้ยเขาไว้ใช้ในการยกกระชับแต่เขาเอาคลื่น
อืม
RF เนี่ยมาเจาะรูผิวลงไปอีกดังนั้นทั้งเจาะรูข้างบนด้วยแล้วก็ลงลึกข้างล่างด้วย
อืม อืม
มันถึงทำให้เกิดการฟื้นฟูผิวทุกๆชั้นกระตุ้นชั้นบนก็ทำให้เกิด
อืม
ริ้วรอยตื้นๆเล็กลงสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอรูขุมขนนะเรานึกทีละชั้นไปเลยนะ
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่า
พอ ชั้นฟองน้ำอีลาสตินคอลลาเจนเข้ามาทดแทนพวกรอยหลุมแผลเป็นสิวที่ลึกๆก็ตื้นขึ้นนะ
อ่า
ค่ะ
พอลงไปลึกถึงชั้นล่างคือชั้นไขมันก็ทำให้เกิดความกระชับขึ้นด้วย
อืมอืม
ดังนั้นเราเรียกว่าทำทีเดียวได้ทุกชั้น
โหโปรแกรมนี้ชอบเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ตัวเองก็ทำ
ไม่เจ็บ
เวลาจะไปไหนเนี่ยจะไปงานนะทำอยู่แล้ว
ทำสบายๆเหมือนเข้าสปาเลยแต่ว่าเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ไปช่วยฟื้นฟูยกกระชับผิวแล้วก็ยอดนิยมนะเป็นโปรแกรมที่ยอดนิยมใช่ครับนะแต่ว่า
ใช่ครับ ผิวหน้าใส อืม
เราไม่ได้มีแค่หน้าอย่างเดียวนะครับ
พี่มีปัญหาเรื่องตัวอยู่เหมือนกันนะ
เรามีเรื่องตัวด้วยใช่นะครับ
สรีระรังคารไหม
ใช่ใช่
มันเยอะอะไขมันเยอะเซลลูไลท์เยอะเรามีเรื่องราวของการตอบโจทย์ปัญหาพวกนี้ที่คุณผู้หญิงรำคาญมากเบื่อไม่มั่นใจแล้วก็โปรแกรมนี้เลยครับไปติดตามชมครับ
อืม อ่า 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 ก็คือเครื่องนี้นะครับนะก็จะใช้เป็นเทคโนโลยีของอินฟราเรด
อินฟราเรดคือยิงไปเลย
อินฟราเรดจะเป็นแสงสีแดงๆแวบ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 มันก็จะอยู่ที่หัวแล้วก็
ครับ ครับ
ส่งไปที่เซลล์ไขมันแล้วทำให้มันแตกตัวนะครับแล้วก็มี
อ๋อ
RF เมื่อกี้ที่พูดแล้วนะครับว่าคือวิทยุจะเป็นคลื่นความร้อนส่งลงไปแล้วก็ทำให้เซลล์ไขมันแตกตัวแล้วทำให้
ครับ ครับ
firming ทำให้กระชับขึ้นแล้วก็มี
ครับ
vacuum คือดูดเซลล์ไขมันขึ้นมาด้วยนะครับเวลาทำเนี่ยจะรู้สึกเหมือนนวดนวดนวดดูดดูดดึบดึบดึบ
อ๋อ ดูดแล้วก็ยิง โอเค
ไม่แสงมันจะแวบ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 ของมันเองนะไม่มีรู้สึกเจ็บอะไรเลยแค่เหมือนโดนนวดตามตัวเฉยๆนะ
อ่าฮะ ครับ เขาบอกว่าผลลัพธ์มันดีตรงที่หลังจากทำเสร็จเห็นเลยว่าเปลี่ยน
ทำปุ๊บวัดสัดส่วนได้ทันทีนะครับ
แต่มันจะไม่ใช่บางที่ที่แบบใช้การรีดน้ำแต่นี่คือยิงเลย
อ่า คือใช่คืออย่างนี้ต้องบอกตามตรงว่าส่วนใหญ่เครื่องที่ทำแล้วลดสัดส่วนใน1หรือ2นิ้วนี่นะครับมันจะเป็นเครื่องที่รีดน้ำออกใช้อบใช้ตบใช้อะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะครับนะซึ่งการรีดน้ำออกเนี่ยเซลล์มันก็เหี่ยว
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับแล้วมันกระส่วนมันก็เล็กลงอ่ะแต่มันเป็นการเล็กลงด้วยน้ำมันออกไปไง
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวสักพักน้ำก็กลับมาใหม่เซลล์ไขมันเป็นตัวที่เผาผลาญยากมากต้องใช้เวลาประมาณ
อืม
1-2 อาทิตย์มันถึงจะถูกกระจัดออกไปได้ดังนั้นแล้วนี่นะครับนะ
อืม อืม
ถามว่าทำไมเครื่องนี้เนี่ยมันถึงทำได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัว
อืม
RF เนี่ยมันทำให้เกิดความร้อนและหดกระชับขึ้นนะครับอินฟราเรดทำให้เกิดการ
อืม อืม
burn ของ fat แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม อืม
ดังนั้นไอ้ตอนที่มันหดกระชับขึ้นไปเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดจากตัวไขมัน
อืม
หายในช่วงแรกเดียวหรอกมันเกิดจากการหดกระชับของเนื้อเยื่อที่เกิดจากความร้อนนะครับซึ่งทำให้ผิวมัน
อืม อืม อืม
firming ขึ้น
ครับ
แล้วไขมันจะค่อยๆลดสัดส่วนลงในระยะยาวจากแสงอินฟราเรดอีกทีหนึ่งแล้วก็มีตัว
ครับ
vacuum ช่วยดูดเข้ามาเพื่อให้มันทำงานได้ดียิ่งขึ้น
อืม โอ้โหพี่หมอดูมาแล้วก็สนใจทุกอย่างเลย
ไอ้นี่เป็นโปรแกรมที่แบบว่า เราชอบเครื่องนี้มากเลยนะ
เออ
ตั้งแต่เราเห็นเครื่องนี้ใหม่ๆใช่แล้วก็คือมันเป็นเครื่องที่เราทำมาหลายเครื่องไง
ตัดสินใจ ครับ
แล้วเครื่องนี้เป็นทำที่ทำปุ๊บแล้วมันเห็นทันที
ครับ
ทำครึ่งข้างเห็นครึ่งข้างนะ
อืม
แบบจริงๆแล้วนี่นะไว้วันหลังนะก็คือว่ามัน ทำก้นใช่ไหม
อืม
ก้นที่ห้อยเนี่ยทำปุ๊บมันยกขึ้นมาข้างหนึ่งเลยอีกข้างหนึ่งยังเพลอยู่เลย
โหสุดยอด ก็เห็นอยู่นะว่ามันเปลี่ยนแปลงเยอะแต่โปรแกรมหนึ่งนะเป็นโปรแกรมที่เรียกว่าหยุดตรงนี้ที่เธอเลย
นะครับ จริงๆแล้วไม่อยากพูดถึงเลยเนาะ
นะ พอได้ผล โอ้ไม่ได้คันปากเพราะหลายคนนี่นะสอบถามเยอะ
เพราะว่า เอาตัวเองเข้าแรกเลยนะแต่ว่าเป็นโปรแกรมที่เป็นภาพที่นำเสนอไปแล้วคนไข้จำได้มากเลย
ใช่ โอ้
ไอ้อันที่คุณหมอฉีดตัวเองนั่นแหละค่ะ
ใช่มันมีสลายทุกสัดส่วนได้ในโปรแกรมนี้ไปติดตามชมครับ
ในวันนี้นะครับมีเทคโนโลยีการสลายไขมันแบบใหม่นะครับซึ่งการฉีดเนี่ยใช้จำนวนเข็มที่น้อยกว่าแล้วแทบจะไม่รู้สึกเจ็บเลยแล้วก็ไม่รู้สึกเขียวด้วยนะครับแล้ว1จุดของการฉีดยาลงไปเนี่ยนะครับจะกิน area พื้นที่ได้ประมาณ10เซนติเมตรนะวงกลม10เซนเส้นผ่าศูนย์กลาง10เซนติเมตรนี่นะครับก็ถือว่าพอสมควรอย่างเช่นถ้าเราจะสลายหน้าท้องเนี่ยนะครับเราก็ดูก้อนละ10เซน10เซน10เซนแล้วก็ท้องเนี่ยนะครับ10เซนเนี่ยก็ประมาณ0.4
อืม
จุดเอง
อืม
นะครับต้นแขนอย่างเงี้ยก็อาจจะข้างละ1จุดนะครับต้นขาด้านนอกก็อาจจะประมาณสัก4เข็มอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งก็แทบจะไม่รู้สึกถึงการฉีดยาเลยนะครับนะซึ่งวิธีนี้นี่นะครับก็ได้ผลดีเทียบเท่ากับการฉีดสลายไขมันแบบ โบราณนะครับที่มีการฉีดแล้วก็ต้องหลายๆจุดหน่อยนะครับแต่ข้อที่เหนือกว่า
อืม
ก็คือไม่เขียวเพราะมันจุดเดียวนะครับ
แล้วมันก็ไม่บวมหลายวันไม่มีอาการบวมเลย
ไม่บวมอยู่แล้วไม่บวมอยู่แล้วนะครับนะก็จะนะฉีดยาลงไปจุดเดียวเองนะครับจุดเดียว
อืม
แทบจะไม่รู้สึกเลยใช่ไหมรู้สึกไหม
อืมไม่รู้เลยครับเนี่ย
ไม่รู้สึกเลยว่ามีเข็มลงไปเพราะเข็มก็เล็กมากๆนะครับนะครับยาก็จะดึงนะครับหลังจากที่เราฉีดยาแล้วขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือต้องตีนวดนะที่สบายเลยนะคนไข้ก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรนะครับนวดเพื่อให้ตัวยาเนี่ยที่เราฉีดลงไปตรงนั้นเนี่ยมันกระจายไปทั่วในเนื้อเยื่อ10เซนรัศมี10เซนตรงนั้นมันก็จะทำงานของมันนะครับนะทีนี้ลืมบอกไปว่าการดูแลหลังจากฉีดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะก็สำคัญนะครับ
อืม ครับ
นะก็คือว่าถ้าเรานวดตรงบริเวณที่ฉีดนะเมื่อกี้เราฉีดสองข้างนี้ไปใช่ไหมพยายามนวดคลึงๆเนี่ยประมาณ100ครั้งต่อรอบ
อืม อืม
นะ100ครั้งนับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยถึง100นะก็ประมาณสัก2-3 นาทีเองนะแล้วก็วันหนึ่งทำให้ได้สัก10รอบ
อ
นะในช่วง 3วันแรกก็จะช่วยกระตุ้นให้มันเกิดการสลายตัวแล้วก็เดรนกลับทางระบบน้ำเหลืองเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น
ืม อืม
เห็นไหมใครที่มีไขมันส่วนเกินสมัยก่อนเนี่ยไอ้เจ้ายาตัวนี้นี่นะครับออกมาใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่กล้านะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเอ๊ะมันแค่จิ้มไม่กี่จุดเนี่ยนะครับซึ่งคนไข้ชอบนะเพราะว่าถึงแม้จะมีเข็มก็จริงแต่ว่าไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้เขียวอะไรมากมายเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลจริงเหรอเพราะเมื่อเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยโอ้เราจิ้มซะจนเยอะมากเลยเนี่ยนะแล้วก็เราก็ไม่ค่อยอยากทำเพราะหนึ่งเหนื่อยทั้งหมอเหนื่อยทั้งคนไข้พอโปรแกรมใหม่นี้มาเนี่ยนะครับเราก็ลองกับตัวเองก่อน
อ้าวมันได้สิ แต่ที่ว่าไปนะตั้งแต่แรกมาเลยนะตั้งแต่การกินการนอนการบริโภคการ
อืม อืม
whatever ทุกอย่าง IV detox หรือจะเป็นการเลือกเข้าไปตลาดไปดูอะไรเนี่ยมันเป็นชีวิตมันเป็นการดำเนินของตัวเราเองทั้งนั้นเลย
อืม อืม อืม
รวมถึงในเรื่องราว Smart Makeover ทุกอย่างเนี่ยโปรแกรมทุกอย่างมันเป็นตัวของเราเองอะเราลองหมด
คือคอนเซปต์ของเราเนี่ย
อืม
อะไรก็ตามขอลองกับตัวเองก่อน
ใช่
ถ้าไม่ได้ผลไม่ได้เรื่องหรือเราถามตัวเองเราอยากทำไหมไม่อยากทำเราก็คงไม่ทำใช่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากไปแนะนำให้คนอื่นทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเราก็เลือกสรรสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเลือกกับตัวเองนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือคอนเซปต์อย่างที่เราตั้งใจแล้วก็อยากที่จะทำ
ไม่เอาเลย ใช่ เรายิ่งเรื่องราวของ Smart Makeover แล้วเราก็ครับ
อืม
เราดีไซน์ให้ตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้า
อืม
ทั้งภายในและภายนอกโดยคำนึงถึงความถูกต้องนะครับ
อืม
ความเขาเรียกว่าเหมาะสมเฉพาะบุคคลโดยที่เราไม่ไปทำอะไรที่มันโอเวอร์เกินไปแม้กระทั่งเราดูแลแล้วเรื่องราวของเซลล์อักเสบนะครับอ้วนไม่มีสาเหตุนะครับปัจจัยที่ส่งผลหลายๆอย่างนะครับรวมถึงหน้าโอ้โหทุกๆอย่างเราปรับเปลี่ยนคนมาเยอะ
อืม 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 อืม
4 5 6 พันคน
อืม
ที่เราได้ดีไซน์และดูแลมามันเป็นความภูมิใจเป็นความประทับใจแล้วเราก็ได้เพื่อนได้ญาติได้อะไรหลายๆอย่างจากการที่เราได้ทำรายการมาครบระยะเวลาตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมา
อืม อืม อืม
จนนี้จะเรียกว่าเป็นปีแล้วก็ได้นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าอิ่มเอิบกับความรู้สึกตรงนี้จริงๆและทำให้เราเติบโตขึ้น
ใช่ครับ อืม อืม
แล้วก็ทำให้ใครหลายๆคนเขาก็เติบโตนะครับมีความสุขและเขาเปลี่ยนไปหลายๆอย่างทั้งหน้าที่การงานครอบครัว
อืม อืม
เขามีความสุขมากขึ้นและที่สำคัญสังคมก็เบิกบานเพราะสิ่งเล็กๆที่อยู่ในครอบครัวตรงนี้แหละครับไปกระจายออกทำให้เขาเบิกบานสู่ด้านนอกนะครับพี่หมอเราว่าวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของสิ้นปีแล้วอยากให้พี่หมออวยพรให้กับผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับ
อืม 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 ก็นะครับในฐานะที่เราได้นำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ความงามนี่นะครับเราก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนี้นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับด้วยสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับหาสิ่งที่ดีใส่ตัวครับนะครับนะเราอาจจะต้องเจอกับสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้มีงานใหม่นะครับมีบ้านใหม่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับแล้วก็นะครับพรใดไม่ประเสริฐเท่ากับการที่เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงหรอกครับนะครับดังนั้นรายการ
ครับ
SmartLifestyle นี่นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆทั้งหลายนี่นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมนี่นะครับได้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงดูดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นอายุยืนยาวมากขึ้นแล้วก็มีความ งามมากยิ่งขึ้นด้วย
และที่สำคัญครับลืมเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีนะครับเก็บทิ้งและม้วนเสือพับทิ้งขยะไปซะ
อือฮึ
เรื่องราวดีๆใหม่ๆในอนาคตจะเกิดขึ้นนะครับเพียงแค่เราคิดบวกนะครับแล้วก็จะบังเกิดแต่สิ่งที่แบบนะครับทำให้เราสดชื่นที่สุดในชีวิตนะครับกำลังจะเข้ามาหาเรานะครับ
อืม อืม
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับกับปีใหม่ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วขอให้ทุกคนนะครับมีครอบครัวที่มีความสุขนะครับสุขทั้งกายสุขทั้งใจครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับกับปีใหม่นี้
อืม แล้วก็ขอให้พบกับรายการ SmartLifestyle ใหม่ในปีหน้า 2555 ด้วยเช่นกันครับแล้วมาติดตามชมกันนะครับว่าเรามีอะไรแปลกใหม่
ครับ
มีเนื้อหาข้อมูลอะไรใหม่ๆ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมกันบ้าง
วันนี้นะครับเรื่องราวของ Smart Makeover ก็จบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้เราทั้งสองนะครับขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในวันอาทิตย์หน้าของปี 2555 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ